ไม้จันทน์ ดอกไม้จันทน์แต่เดิมมาจาก ไม้จันทน์ หรือต้นจันหอมบ้างเรียกไม้จันทนาจันชะมดจันขาวและจันพม่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่สูงประมาณ สามสิบ เมตรพบในป่าเบญจพรรณป่าดิบแล้งกระจัดกระจายอยู่ตามภูเขาหินปูนในจังหวัดนครราชสีมาสระบุรีระนองและประจวบคีรีขันธ์ส่วนในต่างประเทศพบในพม่าและอินเดีย ภาพ ดอกไม้จันทน์จริงๆ หรือดอกจันหอม ไม้จันทน์เป็นไม้เนื้อแข็งละเอียดกระพี้สีน้ำตาลอ่อนแก่นสีน้ำตาลเข้มใสตกแต่งง่ายเมื่อขัดเงาเนื้อไม้จะสวยงามมาก ทำให้นิยมใช้สร้างบ้านเรือนของเจ้านายสมัยก่อน ไม้จันทน์เป็นไม้เนื้อหอมเมื่อยืนต้นตายเองตามธรรมชาติเนื้อไม้จะมีกลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนนิยมนำมาเป็นไม้หอมกลั่นเป็นน้ำหอมใช้ทำเครื่องหอมธูปหอมและทำเป็นยาสมุนไพรจึงเป็นไม้ที่มีค่าและราคาสูงมาก คุณสมบัติข้างต้นทำให้ไม้จันทน์เป็นไม้สูงค่ามาก ยิ่งต้นจันทน์ที่ยืนต้นตายเองถือว่าหาได้ยากยิ่ง จึงเป็นไม้มงคลควรคู่กับพระเจ้าแผ่นดิน พระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงพระเถระชั้นผู้ใหญ่ เป็นที่มาของธรรมเนียมการใช้ไม้จันทน์ในงานพระราชพิธีเกี่ยวกับพระบรมศพหรือพิธีศพของชนชั้นสูงมาแต่โบราณ นำมาทำเป็นดอกไม้จันทน์พระโกศจันทน์พระหีบจันทน์ตลอดจนท่อนฟืนไม้จันทน์ ไม้จันทน์จึงไม่ได้เป็นแค่ดอกไม้จันทน์แต่เป็นหัวใจสำคัญในพิธีศพ ไม่นับศพเลยทีเดียว บทบาทของไม้จันทน์ในงานศพแต่โบราณ ปรากฏเป็นหลักฐานมากมายเช่นในบทละครรำเรื่องอิเหนา สมัยรัชกาลที่สอง ตอนระตูปัญจราการและระตูปักมหองันทำศพระตูบุศอสินา พระอนุชาเล่าถึงพระโกศทำด้วยไม้จันทน์และไม้กฤษณา ความว่า นายงานทหารในระดมกันทำพระโกศด้วยจันทน์กฤษณา และให้เชิญศพองค์พระน้องนั้นใส่ในโกศจันทน์ทันใด หรือในจดหมายเหตุลาลูแบร์ก็เล่าถึงเชิงตะกอนเผาศพจากไม้เนื้อหอม ได้แก่ไม้จันทน์ขาวจันทน์เหลืองและกฤษณารวมถึงไตรภูมิพระร่วงวรรณคดีเก่าแก่สมัยสุโขทัยก็กล่าวถึงไม้จันทน์ในงานศพของชาวอุตรกุรุทวีป เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าไม้จันทน์อยู่ในงานศพมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว ส่วนวัตถุประสงค์ก็ไม่ใช่อื่นใด เพื่อให้กลิ่นหอมของไม้จันทน์กลบกลิ่นไม่พึงประสงค์จากศพที่ถูกเผาไหม้ในยุคที่คนโบราณยังไม่มี ฟอร์มาลีน ใช้นั่นเอง ภาพ พระโกศจันทน์สำหรับทรงพระศพพระเจ้าลูกเธอกรมขุนสุพรรณภาควดี ดอกไม้จันทน์ พัฒนาการของดอกไม้จันทน์นั้นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เคยทรงสันนิษฐานเมื่อครั้งเสด็จงานพระศพ กรมหมื่นอนุวัตจาตุรนต์พระราชนัดดาในรัชกาลที่สี่ความว่า ในนั้นมีกำหนดให้จัดของตั้งถวายในการพระราชทานเพลิงศพ คือให้จัดธูปเทียนข้าวตอกดอกไม้กับท่อนจันทน์นึกแปลเอาว่าธูปเทียนข้าวตอกดอกไม้นั้นสำหรับทรงขมาศพท่อนจันทน์เป็นฟืนสำหรับเผาศพภายหลังประดิษฐ์แก้ไขเป็นดอกไม้จันทน์ไปเสีย ว่าง่ายๆคือดอกไม้จันทน์พัฒนามาจากธูปเทียนข้าว ข้าว ตอกดอกไม้ ที่ใช้สำหรับขอขมาศพแต่เพราะใช่ว่าทุกงานจะหาท่อนจันทน์มาเป็นฟืนเผาศพได้ เว้นเสียแต่เป็นพระราชพิธีพระบรมศพหรือพิธีศพของเจ้านายระดับสูง ดอกไม้จันทน์จึงเป็นสิ่งแทนไม้จันทน์ในรูปแบบเครื่องขอขมา แต่เดิมชาวบ้านจะถือกันว่าไม้จันทน์และดอกไม้จันทน์เป็นของสูง เป็นธรรมเนียมในหมู่เจ้านายและไม่ได้รับคติดังกล่าวมาใช้ในงานศพทั่วๆไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปโดยเฉพาะหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาเส้นแบ่งระหว่างพิธีของชนชั้นสูงกับชนชั้นล่างผ่อนคลายความเข้มงวดลง ธรรมเนียมหลวงบางอย่างก็กลายมาเป็นธรรมเนียมราษฎร์ ประกอบกับชาวบ้านมองว่าดอกไม้จันทน์เป็นสัญลักษณ์ขององค์การให้เกียรติและให้ความเคารพผู้วายชนม์ ญาติญาติจึงจัดหามาเป็นส่วนหนึ่งในพิธีเผาศพในที่สุด กลายเป็นว่าทุกวันนี้งานศพงานใดไม่มีดอกไม้จันทน์ถือเป็นเรื่องแปลกไปเสียแล้ว ดังนั้นดอกไม้จันทน์ไม่ใช่ของพื้นบ้านแน่ๆถามว่ามาจากไหนก็มาจากการเลียนลอกธรรมเนียมราชสำนัก ถามว่ามีไปทำไมก็เพื่อขอขมาผู้ตายโดยตั้งต้นจากเชิงตะกอนฟืนไม้จันทน์ที่มีกลิ่นหอม ช่วยกลบกลิ่นเหม็นเน่าของศพเมื่อถูกเผาไม่ได้ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันเราไม่สามารถหาไม้จันหอมมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันทน์ได้แล้ว แต่ยังเรียกชื่อนี้ตามจารีตโดยประยุกต์ใช้ไม้อื่นๆ เช่นไม้โมกไม้ตีนเป็ดหรือกระดาษมาทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ทดแทนกันไป
ก็ยังบอกอยู่